นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองชลบุรี และประชาคมท้องถิ่นในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองชลบุรี และประชาคมท้องถิ่น เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เทศบาลเมืองชลบุรีเพิ่มเติม ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น สี่ สำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรี โดยในการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองชลบุรี และประชาคมท้องถิ่นในครั้งนี้ ได้มีการเพิ่มเติมโครงการจำนวน สิบเอ็ด โครงการ และครุภัณฑ์จำนวน เก้า รายการ เสนอให้ที่ประชุมพิจารณา และรายงานสรุปผลการดำเนินงานโครงการในแผนการพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลเมืองชลบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง โครงการ จำนวนงบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยได้รับอนุมัติงบประมาณ หนึ่งร้อยสิบ โครงการ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ประกอบไปด้วย โครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน ยี่สิบสอง โครงการ โครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน สี่สิบห้า โครงการ โครงการที่ยังไม่ได้ดำเนินการจำนวน สี่สิบสอง โครงการ และโครงการที่ยกเลิกจำนวน หนึ่ง โครงการ